สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำการปูกระเบื้องนะฮะ ผมโดยการมาตีเส้นก่อนเลยนะฮะข้างบนเนี่ยผมจะวัดลงมาจากระดับฝ้าเนี่ยหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับซึ่งห้องนี้มันสูงหนึ่งเอ่อสองเมตรแปดสิบนะฮะ โดยให้กระเบื้องกระเบื้องด้านข้างผมจะเป็นกระเบื้องหกสิบ หกสิบนะฮะก็เลยต้องให้กระเบื้องลงท้ายแผ่นสุดท้ายเนี่ยพอดีนะฮะ อันดับแรกนะฮะมาไล่ติดตีนนะฮะตัวนี้เป็นกระเบื้องลายไม้นะฮะในมุมของ shower นะฮะ มันเป็นกระเบื้องลายไม้นะฮะ โดยการปูลายไม้ของผมผมจะปูสลับกันไปนะฮะในแผงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ตรงด้านล่างเนี่ยผมไม่ได้ตอกตะปูนะผมใช้ไม้ในการค้ำนะฮะเพราะว่าไม่อยากตอกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลเรื่องกันซึมนะครับ นี่นะฮะ คือเพิ่งมาใช้ตัวนี้เป็นครั้งแรกนะก็รู้สึกโอเคเลยนะฮะชอบเลยนะฮะ หลังจากได้ได้ใช้มาทั้งวันนะฮะก็ชอบเลย เพราะทำให้ ตัวปูนเนี่ยไหลเต็มได้เป็นอย่างดีนะมันจะไหลลงล่างได้เป็นอย่างดีแล้วมันจะ คือเต็มนะครับ นี่นะฮะก็ เวลาเราจะปูต่อฮะก็ต้องสังเกตนะเพราะว่าผมปูลายสลับนะฮะ ถ้าเราตั้งไม่ดีเนี่ย ถ้าเราตั้งแค่แถวเดียวแล้วก็ไปทำอีกต่ออีกวันหนึ่งเนี่ย เวลาจะปูต่อเนี่ยถ้ามันไม่ได้เนี่ยแก้ยากเลยครับต้องปูใหม่เลยนะครับ เนี่ยถ้าใช้ตัวนี้นะตัวเครื่องปูกระเบื้องนะมันจะสั่นนะฮะมันจะ ทำให้ปูนของเราเนี่ยไหลเข้าเต็มอย่างดีนะฮะ ตัวต่อเนี่ยผมใช้ตัวคลิปล็อกนะฮะตัวนี้นะฮะมีตัวลิ่มแล้วก็ตัวล็อกนะฮะ นะฮะ ตัวนี้ก็ ช่วยให้เราเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องรอยต่อของกระเบื้องอะไรพวกนี้นะฮะ เพราะว่ากระเบื้องลายไม้เนี่ยบางทีเขาจะโค้งนะ ต้องคอยดัดนิดนึงนะ อืม ก็ได้ตัวตัวล็อกกระเบื้องมาก็ช่วยได้เยอะเลยครับ สำหรับคนที่ไม่เคยใช้อันนี้ผมแนะนำให้หาซื้อใช้นะฮะ ตัวแล้วชอบนะฮะ ชอบทั้งตัว ตัวเครื่องสั่นปูกระเบื้องนะครับแล้วก็ตัวริมล็อกตัวนี้นะปกติผมจะให้ทีมงานใช้อยู่แล้วนะฮะ ทุกครั้งนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มาซื้อตัว ตัวเนี่ย ตัวสั่นกระเบื้องเนี่ยใช้นะก็ถือว่าใช้ได้ดีนะสำหรับกระเบื้องแผ่นใหญ่เนี่ยแนะนำเลยนะครับให้ใช้นะฮะ นี่นะ ดีกว่าการเคาะเยอะเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ใช้ทั้งวันแล้วนะครับ แต่ก็เสียก็มีนะฮะข้อเสียก็คือต้อง